Good morning students in มัธยม หนึ่ง สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษกับครูจีนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของอะไรนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูในเรื่องของคำศัพท์กันค่ะนะคะ Repeat after me พูดตามครูนะคะลูก Address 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 คำว่า address นะคะ address นะคะ แปลว่าที่อยู่นั่นเองนะคะ แปลว่าที่อยู่นะคะ โอเค next age age แปลว่า อายุค่ะ แปลว่าอายุนะคะ Birthday birthday แปลว่า วันเกิดนะคะ แปลว่าวันเกิด Email email แปลว่าอะไรคะอ่าก็แปลว่า อีเมลนะคะ ก็คือสิ่งที่เราส่งไปส่งกลับตอบกลับกันได้นั่นเองนะคะ หรือเรียกอย่างว่าข้อความก็ได้นะคะ ข้อความทางอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะอ่า eye eye แปลว่า ตาค่ะ Hair hair แปลว่า ผมค่ะ Name name แปลว่า ชื่อค่ะ Phone number phone number แปลว่า หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ค่ะอ่าทีนี้ให้นักเรียนทุกคนนะคะ หยิบหนังสือเรียนขึ้นมาค่ะ แล้วก็เปิดหนังสือไปที่หน้าของ lesson C นะคะอ่าเปิดมาที่หน้า lesson C จากนั้นนะคะ look at number one นะคะ ดูข้อที่หนึ่ง เขาบอกให้เรา listen and number นะคะ ให้ฟังแล้วก็เขียนตัวเลขนั่นเองนะคะ ให้เราใช้ดินสอนะคะในการเขียนนะคะ ย้ำว่าใช้ดินสอในการเขียน เพราะหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือยืมเรียนนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ Are you ready? Okay, let's go.
Track one dash nine.
Number one. Phone number. Phone number. Number two. Name. Name. Number three. Age. Age. Number four. Hair. Hair. Number five. Birthday. Birthday. Number six. Address. Address. Number seven. Email. Email. Number eight. I. I.
อ่า เมื่อนักเรียนฟังจบแล้วนะคะ หากนักเรียนฟังไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปฟังได้เลยนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ครูขอข้ามมาอธิบายใน number two ต่อเลยนะคะลูก number two หรือข้อที่สอง เขาบอกว่า what is the speaker talking about นะคะ เขาถามว่าในที่พูดเนี่ยนะคะ เขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ คนที่พูดเนี่ยพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ให้ listen and number นะคะ ให้ฟังแล้วก็เขียนตัวเลขอีกแล้วค่ะ เอาละค่ะ Are you ready? Okay, let's go.
Track one dash ten. Number one.
My father's phone number is one two three, four five six seven.
Number two.
My hair is brown.
Number three.
Her mother's birthday is April first.
Number four.
My sister's age is fourteen.
Number five.
My brother's name is Carlos.
Number six.
Their address is one two three Main Street.
Number seven.
My aunt's email address is jenny seventy-five forty-five at webmail dot com.
Number eight.
Your eyes are green.
อ่า ย้ำอีกครั้งนะคะ หากนักเรียนฟังไม่ทัน นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับมาฟังได้นะคะ จนกว่าเราจะฟังทันแล้วก็เข้าใจได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนทำแบบฝึกในข้อที่หนึ่งไปแล้วใช่ไหมคะ แบบฝึกก็คืออยู่ในหนังสือเรียน อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบฝึกเช่นเดียวกันนะคะ number one number two นะคะสองข้อผ่านไปแล้ว ทีนี้ครูมีสิ่งง่ายๆจะให้เราทำอีกค่ะ ดูที่ number three ค่ะนะคะ Look at number three ดูข้อที่สามนะคะ ในหัวข้อ focus นะคะอ่า focus ก็คือ circle the correct word นะคะ ให้วงกลมคำที่ถูกต้องนั่นเองนะคะอ่า number one เขาบอกว่า he's my cousin. His or her eyes are blue. He's จำได้ไหมคะว่า he เนี่ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ แล้วควรจะใช้ his หรือ her นะคะ หากเรามั่นใจว่าสมมุตินะคะ เรามั่นใจว่าเป็น his แน่ๆ ให้เราทำไมคะ วงกลมไปที่คำว่า his แค่นี้เองเลยนะคะ so very easy นะคะ ให้ทำ number one ไปจนถึง number four นะคะเอาละค่ะ แค่นี้เองใช่ไหมคะ ง่ายนิดเดียวนะคะใน number three and number four เขาให้เรา talk with a partner ให้เราพูดกับคู่ของเรา แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ในตอนนี้เราทำไมคะ เราเรียนออนไลน์นั่นเอง ครูก็เลยจะเปลี่ยนจาก talk with a partner เป็นเขียนก่อนละกันค่ะนะคะ เขียนข้อมูลของเราเนี่ยนะคะ ลงสมุดนะคะ ก็คือเขียนง่ายๆค่ะ What's your name นะคะคำถามเราก็เขียนคำถามนี้ลงไปเลย What's your name แปลว่าอะไรคะ คุณชื่ออะไรใช่ไหมคะ เขียนลงไปค่ะ ทีนี้บรรทัดที่สองนักเรียนก็เขียนว่า my name is แล้วก็ตามด้วย อะไรคะ ชื่อกับนามสกุลของนักเรียนนั่นเอง โอเคไหมคะ อันนี้ผ่านไปหนึ่งเซตคำถามเกี่ยวกับชื่อนะคะคำถามข้อที่สองเข้ามาแล้วค่ะ What color is your hair นะคะ สีผมของคุณเนี่ยสีอะไรนะคะ วิธีการตอบนะคะ My hair is แล้วก็ตามด้วยสีผมค่ะ ถ้าเราผมสีดำนะคะ เราก็ใส่คำว่า black ไปนั่นเอง My hair is black นะคะ ผมของฉันเนี่ยมีสี ดำนะคะ อันนี้เป็นต้น อันนี้ครูให้เขียนไว้เบื้องต้นเพื่อที่จะนำไปใช้ในคาบต่อไปนั่นเองนะคะ อันนี้เราลองเขียนไปก่อนค่ะข้อมูลของเรานะคะสองอันสองข้อสองข้อคำถามนั่นเองนะคะ ลงสมุดนะคะอ่าในส่วนของการเรียนในวันนี้นะคะ ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ค่ะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยประการใดนะคะ นักเรียนสามารถทักมาถามครูได้ที่ไลน์กลุ่มของนักเรียนก็ได้นะคะ หรือไลน์ส่วนตัวของนักเรียนก็ได้ของครูก็ได้นะคะ รวมถึง Facebook นะคะเพจนะ หรือโทรศัพท์ของครูก็ได้ค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานนะคะ ก่อนส่งงานให้เขียนชื่อให้เรียบร้อย เพราะไม่เช่นนั้น ครูก็ไม่ทราบว่างานชิ้นนี้เป็นของใครนั่นเอง และที่สำคัญให้กดส่งไปในอัลบั้มของรายวิชาภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ See you next week. Bye.